เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี พบเจอแต่รายได้และรายจ่ายก็มีมาแต่ไม่มาก เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องเหนื่อยและก็สู้ก่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักมีปัญหาบ้าง ยังไงก็ตกลงกันได้ ส่วนคนโสด โสดไปก่อนดีที่สุด แต่ตอนนี้หางานเก็บเงินไปก่อนจะดีกว่า สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินเงินทองตอนนี้คนเกิดวันจันทร์หัวหมุนเลยทีเดียว ชีวิตช่วงนี้รายจ่ายเยอะเนาะ เรื่องของการงานตอนนี้มองเห็นอนาคตค่อนข้างสดใส สิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ก็จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี พากันไปสู่สิ่งที่ดี ส่วนคนโสด โสดไปก่อน ตอนนี้ก็จะดี ทำงานเก็บเงินไปก่อน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อย เพราะมีเรื่องให้คุณปวดหัวที่จะต้องใช้จ่ายเงินออกไป เรื่องของการงานแม้ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหน ไม่ถึงขั้นที่ทำให้คุณต้องปวดหัว ขอเพียงคุณมุ่งมั่นและตั้งใจก็พอ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ต้องกังวลความรักราบรื่น ส่วนคนโสด ดวงความรักของคุณลงตัวมาก มีโอกาสจะได้พบรักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินตอนนี้สำรองเงินไว้ก่อนจะดีที่สุด เพราะรายจ่ายของคุณเข้ามาเพียบ เรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คุณจะต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน จากการลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จแบบสมบูรณ์ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักช่วงนี้เต็มไปด้วยความสบายใจ เจอปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านไป ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ยังไม่ใช่รักแท้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้แอบปาดเหงื่อก็ว่าได้ เพราะมีรายได้เข้ามามากรายจ่ายเยอะแยะเต็มไปหมด เรื่องของการงาน การงาน งานเยอะ งานยาก งานหิน ปวดหัวและหัวฟูเลยทีเดียว ต้องรับหลายๆงาน ต้องรับหลายหน้าที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ ปวดหัวเหมือนกัน ตอนนี้ความรักไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่ ส่วนคนโสดได้พบรักแท้ในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามา รายจ่ายก็ออกมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณสิ่งที่กำลังรับผิดชอบอยู่ ค่อยๆฉายแววสำเร็จแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก รักแท้แพ้ระยะทาง ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อย ส่วนคนโสด โสดอีกแล้ว โสดดีกว่า ชีวิตไม่ต้องวุ่นวายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้อย่าประมาทเด็ดขาดหาเงินเก็บเงินไปก่อน เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณ ถึงแม้จะทำงานกับคนหมู่มากก็ผ่านฉลุย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความรักลงตัวดีสุดๆไปเลย ส่วนคนโสดตอนนี้ได้พบรักแท้ตามที่คุณคิดเอาไว้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ